เตยครับ เล่นเพชรกำแพงยิงกันไหม
นี่มันเพิ่งเช้านะ ไม่เอาหรอก
เอานะนิดหน่อยเอง ก็บอกว่าไม่ไงเล่า ถีบพี่ทำไมเนี่ย ก็แค่หมั่นไส้อะครับ พี่ก็กุ๊กกิ๊กกับแฟนพี่ดีๆ มาถีบกันทำไมอะกุ๊กกิ๊กเหรอ กุ๊กกิ๊กกันทั้งคืนนี่แหละครับ เห็นใจกันหน่อยดิ อดทนมาหลายคืนแล้วนะครับ ตึกตักตึกตักกันอยู่ข้างห้องอะกำแพงบ้านเนี่ยก็ไม่ได้หนาเหมือนกันบ้านที่สั่งให้เด็กมปลาย เห็นใจกันบ้าง คนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เล่นอะไรก็เล่นให้มันรู้เรื่องหน่อย ดูเวลาเวลาด้วย ปิงไม่ต้องพูด เองก็อีกตัว มึงร้องทะลุกำแพงบ้านกู ติดต่อกันหลายวันเฮียถ้าบนโลกผู้ชายท้องได้ กูว่ามึงท้องแฝดสิบไปแล้ว ไอ้เฮียเล่นกันทั้งวันทั้งคืนสะโพกมึงยังไหวได้ไงวะ ปิงใจเย็น พี่ไม่ต้องพูด พี่ก็อีกคน พักกันบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่กูโสดแล้วพาน แต่กูรำคาญรำคาญชิบหายกูไม่ได้หลับไม่ได้นอน ถ้ามึงจะเล่นอะมึงไปหาเปิดโรงแรมม่านรูดกันเลย มึงไปหาซื้อบ้านใหม่อยู่กันเลย กูจะนอนไอ้เหี้ย
Mother, looking at me, tell me, what do you see? Yes, I lost my mind. Daddy, looking at me, will I ever be free? Have I crossed the line?